ขอความสงบ ร่มเย็นจงมีแด่ทุกท่าน วันนี้จะพูดกันถึงเรื่อง การพูดจาอย่างปราชญ์ การอยู่ร่วมกัน ในทางสังคม ก็จำเป็นต้อง ใช้คำพูด ในการสื่อสาร ในการทำความเข้าใจกัน ถ้าว่าใช้คำพูด ไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ก็จะเกิดปัญหา ทั้งแก่ตนเอง และก็ผู้อื่น ตรงกันข้าม ถ้าว่าใช้คำพูดถูกต้อง ดีงาม ก็จะเป็นประโยชน์กับ ทุกฝ่าย ฉะนั้นคำพูด จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ มีคำสอนของ ท่านเหล่าจื้อ ซึ่งเป็น เจ้าลัทธิเต๋าอยู่บทหนึ่งว่า ถึงแม้ปราชญ์จะมีหลักการที่มั่นคง ท่านก็ไม่ได้เที่ยวควาดควันผู้อื่น มีความถูกต้องดีงาม แต่ก็ไม่ได้ข่มผู้อื่น มีความชาญฉลาด แต่ก็ไม่ได้ต้อนผู้อื่นให้อับจน นี่คือลักษณะ ของผู้เป็นปราชญ์ คำว่าปราชญ์ในความหมาย ของท่านเหล่าจื้อ ก็คือผู้ที่มีคุณธรรม ตามหลักของพุทธศาสนาก็คือ พระอรหันต์นั่นเอง พระพุทธเจ้า เป็นจอมของนักปราชญ์ ถึงแม้ปราชญ์จะมีหลักการที่มั่นคง ท่านก็ไม่ได้เที่ยวควาดควันผู้อื่น คำว่าควาดควันในที่นี้ หมายถึงควันด้วยคำพูด ใช้คำพูด เหน็บแนมส่อเสียด ให้ผู้ฟัง เดือดร้อนเจ็บใจ ฉะนั้น ท่านเหล่าจื้อจึงบอกว่า ถึงแม้ปราชญ์จะมีหลักการที่มั่นคง ท่านก็ไม่ได้เที่ยวควาดควันผู้อื่น ประโยชน์ที่สองบอกว่า มีความถูกต้องดีงาม แต่ก็ไม่ได้ข่มผู้อื่น มีความประพฤติดี ประกอบด้วยศีล มีคุณธรรม เรียบร้อย แต่ไม่ใช่เพื่อข่มผู้อื่น มีความชาญฉลาด แต่ก็ไม่ได้ต้อนผู้อื่นให้อับจน ผู้ที่เป็นนักปราชญ์ อย่างเช่นพระอรหันต์ มีความชาญฉลาดถึงที่สุด แต่ในการสนทนา เกี่ยวข้องกับผู้อื่น จะไม่ต้อนผู้อื่นให้คู่สนทนานั้นต้องพ่ายแพ้ต้องอับจน แต่ตรงกันข้ามท่านให้เกียรติ คู่สนทนารู้สึกว่าอบอุ่น ในการสนทนากับผู้ที่เป็นปราชญ์ ฉะนั้น การพูดจาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การพูดธรรมะ สั้นๆก็คงใช้เวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดก็ขอความ สงบร่มเย็น จงมีแด่ทุกท่านตลอด กาลนานเทอญ